นะคะก็คือเป็นรถของน้องพลาของเรานะคะกัปตันผู้ควบคุมของเราก็คือ น้องหนุ่มนะคะเลยวันนี้ของเราก็คือเราจะไปกันที่อนุสาวรีย์พญาชัยสุ
ถึงแล้วกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ วันแห่งความสุขกับการท่องเที่ยวนะครับ
ยิ้มค้างนะคะ
มาที่บริเวณด้านในนะครับ เราก็จะมากราบองค์หลวงพ่อนะครับ ด้านในเป็น หลวงพ่อองค์ดำ นี่ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับหลวงพ่อองค์ดำอยู่ด้านบน
ไม่รู้จะมอง
มาถึงร้านอาหารนะครับเฮือนกาฬสินธุ์วันนี้นะครับ บรรยากาศดีมาก
เอาเด้อ หนึ่ง สอง มืด
กินแล้ววันนี้ ต้องได้ลาบ คร
วันนี้แพทย์จะพาทุกคนมาชมโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นก็คือพระธาตุยาคูค่ะ
ับ
จะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เชิญชมได้เลยค่ะ ตามแพทย์มาเลยนะคะ
เป็นสถูปเจดีย์ในสมัยทวาราวดี ราวพุทธศตวรรษที่ลวดลายปูนปั้นประดับ ปัจจุบันหลุดออกหมด และได้นำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดขอนแก่น ฐานแบบทวาราวดีที่พบทางภาคกลาง เช่น ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณธาตุยาคู เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมก่อด้วยอิฐ ปรากฏการก่อสร้างสามสมัยด้วยยอด สร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ รอบๆองค์พระธาตุพบใบเสมาแกะสลักทองคำ อิฐ หิน และดินเผาแล้วแต่ศรัทธา และให้นำไปบรรจุไว้ใน
นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพทก็ต้องขอลาทุกท่านไป
และเชิงเนิน มีหอรบอย่างแข็งขัน ซึ่งสระที่ขุดไว้ในปัจจุบันเป็นหนองน้ำสาธารณะไปแล้ว พญา
เข้าสู่ถนนคนเดินนะครับ Eat Local Food วันนี้ นะครับนี่ก็เป็นการจัดแต่งอาหารท้องถิ่นนะครับ สุดยอดครับ
เพื่อที่จะมาแนะนำให้กับหลายท่านรู้จักกันด้วยนะคะเขาจะมีเป็นการแสดงของพวกหนูกันด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะพวกเราจะมา ร้านนี้เหรอ
เราเข้าสู่เฮือนผู้ไทยด้านในกันดีกว่านะครับ อ้าวบรรยากาศดีจังเลย อืม ก็เราได้ชมบรรยากาศของเฮือนเก่าโบราณนะครับ เป็นรถโดยสารนะครับกาฬสินธุ์ รุ่นนี้ไม่มีอีกแล้ว ปั่นปั่นปั่นติดตามกันมา ไดโนเสาร์นะครับ ปั่นปั่นปั่น อืม เอาละครับ ปั่นปั่นปั่นนะครับเส้นทางสู่ภูกุ้มข้าวเมืองไดโนเสาร์ ครับวันนี้พ่อลูกพ่อลูก อ๋อสามีภรรยาไม่ใช่พ่อลูก ช่วยกันปั่น เป็นกิจกรรมของ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
เอาเพลงไปด้วย
เราก็เห็นนักปั่นนะครับ สู่เมืองไดโนเสาร์ ไฮไลท์ไฮไลท์
โอ้โห พ่ออายุจีอายุจี
ถึงที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรแล้วนะครับ
วันนี้ก็ได้
มาถึงด้านในนะครับ ก็เป็นทางเข้าสู่การเข้าชม ครับ
อ๋อไปดูอะไรดูหลุมดูหลุม
ก็ไปถึงจุดต่างๆนะครับ
ตะเคียนท่าน
วัดพุทธนิมิตร
ท้องแก่
ทำไมถึงเรียกว่าไม้ตะเคียนท้องแก่
อำเภอสหัสขันธ์นะครับ เรามาถึงแล้ว
อ๋อ
ดูดูดู
ค่ะป้าป๋า
เราก็ได้มาถึงบริเวณทางขึ้น เจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามอลังการด้านในนะครับ
ที่อยากจะมีไม้อะไรบ้างครับพี่
ก็คงจะเป็นนี้ก็คงไม้ตะเคียนไม้ตะเคียนท่าน
นี่ก็เป็นพระอุโบสถพระอุโบสถนะครับ นะครับเชิญด้านในเลยนะครับ ไปกราบด้านในนะครับ เข้าสู่ด้านในนะครับ ภายใน เจดีย์เราก็จะเห็นความใหญ่โตอลังการด้านในนะครับ
ไม้มันต่อไหม
เห็น ความใหญ่โตสวยงามนะครับขององค์ เจดีย์ที่เราเห็นอยู่ด้านบน ร้อนไหมครับร้อนไหมครับ เป็นไงครับไอติมอร่อยไหม
ไม่ไงคุณยาย
ครับ อภินันทนาการจากพี่บุง แหนมปริญญา แล้วครับบริเวณสะพานนะครับ
สะพานตรงนี้ว่า สะพานเทพสุดา นะคะ
เราก็จะเห็นบรรยากาศของ
ตรงนี้นะคะซึ่งเขื่อนที่เราเห็นก็คือเขื่อนลำน้ำปาวนะคะเขื่อนลำปาวนะคะเป็นเขื่อนดินสร้างของกระทรวงคมนาคมนะคะใช้งบประมาณของกระทรวงคมนาคมในการสร้างนะคะสะพานตรงนี้เชื่อมต่อระหว่างนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดอุดรธานีหาได้เลยนะคะปลาก็คือใช้เบ็ดตกเท่านั้นห้ามใช้เครื่องช็อตนะคะ
เขื่อนลำปาว
ใช่ค่ะก็คือเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติก็คือเป็นสวยนะคะ
ถึงแล้ว
ท่านไหนสวยแล้วอย่าเคิมเคิมกระโดดลงไปนะคะมันลึกอยู่นะคะช่วงนี้น้ำขึ้นนะคะ อ่าแพแรกก็ไม่ใช่
แล้ว
เนาะ มาแล้วครับ
จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้ คือ พื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่ มาพบเธอแต่ให้เธอ
มาแล้วถึงแพเราแล้วนะถึงท่าเรือแล้วครับ อาหารเราก็เดินทางกลับเข้าสู่อุดรธานีแล้วนะครับตอนนี้ กลับอำลานะครับ เขื่อนลำปาวเดินทางออกสู่บริเวณเขื่อนแล้วครับตอนนี้ ออร่าฟาร์มนะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับระหว่างทาง อุดรขอนแก่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
ครับ คนก็มีน้ำส้มอร่อยๆมาบริการแล้วนะครับ ก็มาชมบรรยากาศของที่นี่ก่อน
ก็ ขออนุญาต ผมประเสริฐครับแล้วก็แล้วก็ ทำงานที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับมาสิบเจ็ดปีนะครับสิบเจ็ดปีเต็มนะครับที่แบบคืออยู่บนสายการผลิตนะครับนะครับก็สิบเจ็ดปีที่อยู่ที่นั่นหลังจากนั้นนะครับก็คือพอน้ำก็เลยมาเริ่มมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับก็ลาออกจากพื้นที่ที่ทำงานนะครับแล้วก็คือเข้ามาเข้ามาอยู่ในอยู่ในแผ่นดินเราก็เริ่มจากโรงงานอาหารสัตว์นะครับคุณพ่อทำลานมัน ใช่ครับชื่อชื่อลานมันโชคประเสริฐนะครับ <laughs> ก็ก็ก็รับซื้อเพื่อเป็นตลาดให้กับพ่อนะครับ อาชีพที่สองนะครับก็คือฟาร์ม
เป็นบุคคลที่มากรัก
นี้และรถไฟเจ็ดขบวนนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ เป็นตัวที่ลำเลียงเชลยศึก นะครับ
เท่ากัน
ใส่ใส่มาใส่มาคือสามเรื่องนะครับก็คือเอ่อน้ำนมนี่คือมาได้ยังไงรวมถึงก็คือวิธีการรีดนมนะครับตรงนี้นะครับก็คือเรื่องแรกก็คือเรา แล้วก็คือพอพอเขาซ้อมพอเขาเนี่ย ไม่ไม่ค่อยคุ้นไม่คุ้นนมซิลิโคนปกติเนี่ยคือนมจริงตลอดนะครับ
อืม ดูสิ อ่า ลองบีบบีบบีบนมโอ้โห
อ่า
นมออกมาแล้วครับนมออกมาแล้ว
นั่นแหละคุณลุงนั่นแหละคุณลุงนะ ก็ จริงๆเชิญนั่งตามสบายได้เลยนะครับเชิญนั่งได้เลยนะครับ ตอนนี้เด็กนะครับคือถามว่าถามว่าวัวตั้งแต่คลอดมาแล้วเนี่ยก็คือประมาณยี่สิบสี่เดือนเขาก็จะแบบคือเขาจะสามารถให้นมจะมีวิธีการรีดนมอย่างนี้ครับเดี๋ยวเอานม นมปลอมครับ มาเลยนะครับ อย่างนี้นะครับก็คือวิธีเราบอกแนวซาดิสนั่นเองนะครับก็คือล็อกบีบคลายนะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมอยากจะ โอเคนะครับหนึ่งครับสอง ระหว่างเครื่องดูดกับคนดูดนี่คือคิดว่าไหนได้ฟินกว่ากันครับ แม่มันเป็นคนละอย่างนะเลยสิ่งสกปรกถ้าเกิดมันมีก็คือลูกก็ดูดเข้าไปเพราะฉะนั้นนี่คือขั้นตอนแรกนี้เนี่ยก็จะทำความสะอาดน้ำโตเต้านมเขาก่อนนะครับโอ้โห อันนี้นะครับคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องนมนะครับอันนี้ต้องเรียนเลยนะครับอ่า
อย่าบีบนมแรงนะคะอย่าบีบนมแรง
บรรยากาศแห่งดอกไม้นะครับ
ก็คือสัมผัสถึงรสชาติของนมจริงๆ ว่าปรุงนะครับ แต่พ่อผมกินแล้วขึ้นทุกทีนะ พ่อผมบอกว่าคือกินก่อนเดี๋ยวเป็นโรคทีหลัง
อืม